สองล้านห้าแสนสามพัน
สบายดีพี่น้องบ่สุขสุขคนเด้อเนาะ
บวกค่าน้ำมันข่อยเนาะ
แม่น
อ่ะสบายดีพี่น้องสวัสดีเด้อ FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ
มาจ่ายค่าไม้
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้านไม้พี่น้องเอ้ยเนาะมาสั่งไม้เพิ่ม เพราะว่าไม้บ่พอ
ไม้บ่พอจากเสร็จก็
เอาให้เฮือนนางไว้หั่นแหละ
ไม้ยังบ่พอนะไม่เสร็จแล้ว
แต่ว่าไม้ ไม้น่ะเพิ่นเอาไปส่งแล้ว ไม้48
เพราะว่าโซ่สั่งแต่เช้าเนาะ
ไม้48มา20เซนเนาะกับไม้อ่า5คูณ12หั้นนะ6เซนอันนี้ไม้สีนัวบ้านเพิ่นเพิ่นเว้าเนาะโอ้ยบ่แม่น3เซน
สามเสร็จ
อืมรวมเงินก็2ล้าน2ล้าน5แสน20พันกีบแต่เพิ่นรวมค่าเพิ่นบวกค่าน้ำมันพี่น้องเอ้ย
บวก บวกค่าน้ำมัน เพราะว่ามันหน่อยแล้วเขาคิดค่าค่าส่ง
ค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันแสนห้ามันน้อยเนาะ
แม่น
มันน้อยเพิ่นก็เลยคิดค่าส่งคันเราสิแก่ไปเองมันบัดแก่บ่ได้ก็จำเป็น
แก้บ่ได้
จำเป็นต้องให้บวกไป
เราบ่มีรถเราก็ต้องอาศัยครับ
แม่นก็สิมาจ่ายเงินเพิ่นบัดนี้
ผมสิ สิสิแบกไปก็บ่ได้เดะ
เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งไม้นำกันอยู่พู้นแหละสองล้านห้าเนาะจ่ายก่อนสองล้านบ่ได้บ่สองล้านนำเบิ่งก่อนว่าสิเบิดแล้วตัวเงินนี่อ้ายเฮือนยังบ่แล้วเงินสิเบิดแล้วบาดนี้สองล้านห้าแสนสาวพันห้าแสน
กินไก่ลาดรส
นั่น ขึ้นคือจับหน่อยว่าบัดนี้สิพ่อ
สาวพันเนาะ
สิแล้วอยู่บ่ได้เฮือนนี่
มีเงินทอนบ่
มีอยู่บ่คันบ่มีสิเอาเงิน
เอ้า
เอานี่เงินนำข่อยเอาเงินใบน้อยข่อยให้ก็ได้
เดี๋ยวจะไปแซงเขาจะ
เอาไว้ก่อน เดี๋ยวสาวพันเนาะ
เจ้าพันก็บ่ลดเนาะโอ้ย
กำไรอยู่หั่นเนาะ
ลูกค้าประจำก็ดี
กำไรอยู่หั่นพี่น้องไอ้เพิ่นว่า
นั่นน่ะ
เนาะอ่ามีแต่ถ้าไปเบิ่งไม้บัดนี้เนาะ
แม่น
บ่ฮู้ว่ามันยังยังสิเหลือพี่สังอีกบ่แม่นไม้เครื่องเฮือนหั้นนะ
เพราะว่าตะปูเราก็ซื้อแล้ว
อ่ามันต้องยังขาดอยู่แล้วเรา
ขาดวงกบหั่นเด้
วงกบบานประตูยังบ่ได้เว้าถึงดอก
บานประตู ยังบ่เอ่ย
เราต้องตั้งเองก่อนหั้นน่ะเนาะไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจั่งไปเบิ่งไปชมกันเนาะบัดนี้เนาะไป
พอยังบ่มี
กินบ่ปิ้งไก่ลาดฮะ
ปิ้งไก่ลาด
ฮะ
บ่
บ่ได้ซอยเด้อ
อ้าวชื่อช่อยกับกินเออ
เรามาขายปิ้งไก่ลาดให้ไปพี่น้องมาฮอด เป็นที่เรียบร้อย พี่น้องเอ้ย เนาะนี่เด้ตะปูเฮาก็ซื้อเข้ามาได้มื้อนี้ซื้อตะปูมาสามแก๊สเนาะให้เขามาตอกนั่นแหละพอก็สั่งตะปู ตะปูแปดตะปูสิบตะปูสี่อย่างละแก๊สอันนี้ก็แก๊สหนึ่งคือกันนี่นี่ แต่เขาใส่เป็นธงเป็นศพเนาะอืมมาเบิ่งไม้พี่น้องไว้บาดนี้ไม้เนาะไม้ที่ไปจ่ายเงินน้องได้นี่ละนี่เด้ไม้ไม้เส้นไม้สี่แปดสาวโต ไม้เส้นอันนี้หน้าสิบสองนี่สามสองสี่หกแปดสิบสิบสองสี่หกสิบแปดสิบเก้าสาวครบเนาะครบตามจำนวน หัวอาหารหมาก็เอาเข้าไปนำบ่อันนี้ก็มื้อนี้ก็สิน่าสิมีของมาให้นางลอยพร้อมนั่นแหละเนาะ
สิตายนั่นเลย
คือทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละอ่าพี่วันนีพี่วันนีนั่นแหละที่ว่าฝากเงินมาให้ซื้อ เป็นของกินแล้วก็
ใส่อันร้อยบ่ได้อยู่บ่
หัวอาหารหมาพี่น้องเอ้ย
คือบิดสมอยบ่ได้เฮ็ดบ่มื้อนี้นะบ่ได้เฮ็ดบ่มื้อนี้
สบายดีสบายดี
เฮ็ด
เอา
คือได้อัน
ตะปู
กินแต่เช้าแท้มื้อนี้
ตะปูจักเส้นนี่
เอากะทิสั่งไว้นั่นแหละ
สี่เส้นบ่
ตะปูสี่ตะปูแปดตะปูสิบจะบัดเอาจากเส้นจ้ะ
มามามา โอ้อีสานจะขึ้น
ก็สั่งไปแนวนี้บ่แม่นติ
แม่นเบิดได้บ่สามกล่องนะ เออ นั่นแหละ บอกว่าตีทำนี่จะไปบ่ได้
แปดสี่สิบ
จะก็เอาตัวนี้ขึ้นเทิงตี
สมองบ่ทำงาน เขาปูบ่ได้ เพราะว่าเขาต้องรอ
รอตะปู
อืมเขารอตะปู
ตะปูบ่มีเนาะก็เลยเห็นยังบ่ได้ฟังเห็นยังก่อนนะฝนตกบ่
แดดยามมื้อเช้าบ่ อะไร ลืม
ขอน้องเพลงนี่น่ะ
มาเบิ่งทางนี้ก่อน เบิ่งเขาเท ตีนเสาก่อน เออ เทเรียบร้อยพี่น้องไว้บาดนี้เนาะก็เทแต่ว่านนี่แหละ อันนี้นะนี่สิประมาณนี้ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสามีกันเนาะแน่นแล้วบาดนี้เทปูนถมเบิดสี่ต้นเฮ้ยบ่แม่นเก้าต้นแม้ว่าเอาไปเลยสี่ต้น เทแต่ว่านนี่เนาะนี่เนาะ ว่านเฮากับพร้าวแน่เฮาเลยบ่ได้ถาเบิ่งพวกสร้างเขาเทหั้นแหละพร้าวเข้าไปหา คนทุกข์คนยากบ้านใกล้ๆกันนี่แหละ ครอบครัวเด้ถ้าบ่าวสุงกับสาวทองอะเด้เมื่อวานนี่ก็เข้าไป แล้วก็สิเข้าไปหาอันน้องยำเพิ่นอีกยำยำ
มันสิตายได้จะบอกเอาไปเถื่อน
ไปเอาไหมตอนนั้นน่ะ
พ่อมันที่ใส่กระปู
ปลาเนี่ยมันคืออันนั้นไว
อิหยัง
ว่ามันนั่นแบบนั้นไว
เอาไม่พามันไปพุ่น
ปลาหรือว่าน้องลอย
สบายดีบุญเพ็ง
บายดีบ่าวจอย
ก็ซาซา
เลย
สวัสดีบ่าวลาว
เอา
เอาเอา
โดยโดย
นี่นี่นี่
ใครให้เบาเหล่านี่นะ
เฮ็ดอะไรเอา
อิหยัง
วันเพลง
ใส่กระปุกให้เจ้า
บทเพลง
สวัสดี
เอาไม่ปลานั่น
อืม
ขึ้นมา
พามาใส่
เอามันเต้นออกจากถุง
ปลาปืนมาบ่อน
เป็นของข่อยนี้
ไปนะ
อ้าว
เอาบาลาว
กระปูยังอะนะ
จักกระปูยัง
เอามันเกิ้งเอาไหมนี่เอามันเกิ้ง
กระปุกไข่
ผู้ชายบ่ไปไปหานี่นั่งไว้บ่หรือบุญเกิ่ง
เอาใส่ผูกไว้ก่อน
พอโอ้ไอ้เกิ้งไปให้เงี้ยคืนนี้
เผื่อชีเมื่อ
โอ้เกิ่งเกิ่งไปหายัง
เด้ อ่าของหมอสวนเด้อ
โดย
ของหมอส่วน
ของในสวนนั่นเด้อ
โดย
โอ
ได้กบกับ้ห้าตู้นี่
ขอลูกหา
ไปเมื่อคืนนี้
กบก็ได้เนาะ
โดย
ไปเด้อมัน
วัวคือตัวใหญ่แท้
สบายดีเด้อช่าง
เทใช้นี่ดูฮะ
สบายดีสบายดี
เออ แมนบ่ตะปูครับ
เออตัวใหญ่
เอา
แมนบ่
แม่นบ่นางลอยกบผัวจะไปหาเนียงอันนี้
แมนสิ
โอ้ตัวใหญ่อะดิ
บ่าวลาวย่านว่ากบในทางดำนะมาใส่ตัวนี้ไว้ แล้วว่ากบไปเนียงได้เฮ้ย
เอ็ดเอาสิ
เอออันนี้พอลุงหาบ่บ่าวส่วนพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแล้ว สาธุขอบใจเลยสิ
ของบ่าวส่วนพอลุงหา
อันนี้เฮาเฮ็ดบ่มีมีแต่กระปู
อืมครับอีหยังอันนี้
ฮัก
เกิ่งได้กระปู พอลุงหาได้ปะได้ไปเฮ็ดมาฝากไว้อยู่ที่เลยเนาะ
เออผักบ่งกับเบี้ยผักอีตู่
บ่ลาอยากได้เบี้ยไปตึ๊บ
อยากได้พอดีเลย
แม่น ของพอลุงหะ
นี่มาปลูกไว้กิน
พอลุงหะก็มาโผล่อยู่ที่บาทนี่
เยอะ
เออ
เห็นมา
ใจขับใจเนาะเอากระปูหอยไว้ก่อน
โอ้โห
นี่นะ
มัน
เอามาใส่ถังเลยก่อนเลยนะ
ยินว่าบาลาว มันอันใดเนาะอันใดลายมันขึ้นก็สิเอาลายพูดละอันตรงนี้มันได้ยามนี้ได้
เจ้าคือบ่เอาหลายจ้ะ
อะเด้
ปูค่ายเนาะ
โดยยามนี้มันขนาดได้ยามนี้
เก็บไปได้ปลาตัวหนึ่งนะ
เก็บแล้ว
มันหั่นแหละ
มีคือกันบ่อยู่บ้าน
เจ้ากินบ่ได้ทั้งร้อยอันนั้นนะ
เอาบ่ล่ะ
โอ้ยกินก็
ฮะ
อยู่บ้านมีบ่
แห้ง กิน
อยู่บ้านหันมีอยู่
อยู่บ้านบ่อนอยู่นะบ่มี แต่ว่า อยู่บ้านเกิดนะมีอยู่น้ำห้วยน้ำหยังกับปูค่าย
เอ้า
นั่งลอย ไปหาแนวมาปิดไว้
นี่เด้นี่นี่ก็แล้วนี่
มาสิตายหันตี
ปิดไว้นี่
นางร้อยหมักปลาขอเนาะก็เลยซื้อปลาขอก็มาให้มื้อนี้
แม่นบ่น้องลอย
เด้อลอย
หานะเอาขู่อันนั้นมานะบ่ก็หน่อยไปอันนั้นอีกคือที่
บ่กิน นี่น้องมันกิน
นางร้อยหมักปลาขอเด้
บางคนมันกินเลย
หมักปลาขอใหญ่จะนายบัดสิมานั่งเบิ่งบ่าวลาวอั่น
บ่มีแต่ บ่มีอัน
กินอันไหนอีก
หมักเข่งนะคนกินตั้งแต่มื้อนะพุ่นแต่ซื้อมาให้เราก่อนคือเอามาหน่อยแท้มื้อนี้บ่เว้าอีกเนาะ
กินได้ปะน้องลอย
หน่อยโพด
กินลองเบิ่ง
กินนามาได้ไหมกินลองเบิ่งกันเลย
จำได้อยู่เขาซื้อมาตอนนั้นนะหมากอันนี้นะแต่ตอนนั้นเขาก็ซื้อมาให้เจ้ากินเนาะซื้อมาจากเขื่อแล้ววันเพ็งหาเถื่อเลย
ห่วย น้องลอยได้จ้ะว้าย
อันอาหาร
ลูกพาเว้าในใดก็
สาม
หัวอาหารน่ะ
เว้านะ
สามเถื่อ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิให้หัวอาหารนี่เบิดแล้วบ่ที่ซื้อเข้ามา
ฉีก
ยัง
เอาตัวเก่าเธอจะเผาฉีกตัวนี้นะ
อันนี้น้องบุญเพ็งกินได้เอาบ่แม่น
อันนี้ของผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อจับ เออใส่ขานี่ โอเค
น้องบุญเพ็งอีกกันนี่
ปลาได้บ่ได้นั่นบ่
น้องบุญเพ็ง
ปลาครั้งอะไรพี่น้องมันเต้น
อ่ามันเพลงจับ เออเลี้ยวเบิ่งกล้องพุ่นเลี้ยวเบิ่งกล้องจับตั้งขึ้นเออ
เดี๋ยวมา
ให้มาเด้อบ่แม่นให้ซุมเจ้าเด้อ
เดี๋ยวมาพี่
ของเจ้าก็ต่างหากหั้นเด้
โอเค
เดี๋ยวมาพี่น้องบุญเพ็งอ้าว
ปลาเด้ของเจ้าก็ได้ ซ้ำสิอ้วนบัดนี้มาซุมเจ้า คือยังแอวกิ่วอยู่ซะนางลอย บ่หรือว่ามันหุ่นดีบ่คือยังแอวกิ่วอยู่
คนดีคือพระเจ้าบ่
เจ้าฝันในคนดีกว่านี้ฮะ
ได้เกลือมันอยู่บ่เฮ้ย
เกลือแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
เกลือแหละเนาะ
เกลืออะไร
กินบ่ได้มักแตงนะ
กินแล้ว
กินบ่ได้
ยัง
อื้อหือเฮ็ด
ยัง เบิ่งค่ะ
เช้านี้กินหยัง
กินกินกบเมื่อเช้า
อย่าว่ากินหัวจังไข่อีกอ้ายบ้านนี้กินหัวจังไข่
กบบ่ละบอกกบนะ
กบฮะ
แม่น
ยัง
เออเห็ดอันนี้ผักอยู่
หากระปูหากระปูเนาะเบาว่านางลอยก็ดิ
กบเพิ่นก็ได้ได้มันเออพอได้กินได้กบตัวกบก็ตัวใหญ่อยู่กบซีเพิ่นย่องแล้วบัดนี้
ก็ดีอยู่
เนาะ
บ่เสียแรงที่ว่าซื้อโคมมาให้เจ้าว่าไปหาเยื่องแต่คืนเดียวนี่บ่จัก
กะทาเบิ่ง
แม่นว่าน้องอะไร
ไปลงไปคืนนี่
เต ไปจักเทื่อแหละ
หากระไป
อ๋อ
มือละเมื่อยแล้วก็สิบ่ไปคือกันแล้วเฮ็ดเวียกเด้
แม่น
ช่วงนี้เพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นเฮ็ดเฮือนเพิ่น
อืม
แต่ว่าเฮ็ดเบิดมื้อบัดนี้เฮาก็สิเมื่อยแล้วก็คือบ่อยากไปแล้วก็อยากนอนบ่ว่าไผดอก
ไปลงมือกันนะ
จักหน่อยอย่างนั้นไปน่ะ
จักหน่อยนี่มื้อเช้านี่กินข้าวกับหยัง
กบ
กบบ่
เดา
ตอนเที่ยงได้กินแล้วบ่
ยัง
ถ้ากินพร้อมกันเด้อ
เดา
อย่ามานั่งเบิ่งบ่าวลาวกินข้าวอีกได้อมื้อนี้เจ้าก็กินของเจ้าข้อยก็กินของข้อย
เด้ต้มปลานะ
ผู้ที่ซื้อหัวอาหารกับปลาเข้ามาให้เจ้านี่ เป็นผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยเด้อนางร้อยเด้อ
โดย
คนเก่าคนเดิมมาแหละที่เพิ่นซื้อเข้ามารอบก่อน
ชื่ออะไรน้องวะ
ก็คือบ่าวลาวบอกหั้นแหละว่า ยังบ่ทันได้เบิดเด้อยังสิซื้อเข้ามาให้อีกอยู่
โดย
แต่เบิดแล้วเด้อบาดนี่เบิดแล้ว
มันหมดแล้ว
มีแต่ซุม
ปูอะไรเขาบ่เคยกินจะเขื่อได้
มีแต่ซุมเจ้ายอมเอา
ผูกคาย
กับผู้ขาย
ยอมกินปลาก็ดีหัวอาหารก็บ่ต้องให้มันหลายหมาก็ดี
ใส่ผสมข้าวผสมกับข้าวให้มันกิน
บุญเพ็งอย่าไปหลงกินเด้อหัวอาหารน่ะ กินก็บ่เบื่อติเนาะ
บ่เบื่อดอก
อา
แต่มันบ่แม่นอาหารคน
นักมันสิกินได้บ่ให้คนมันบ่อยากหากบ่ไปหาแป้งเอาพู้นบ่
มันแนวกินอ่าแนวกินนั่นแหละนั่นหมา
มาตาเตี้ย
เจ้าเอิญมาเจ้าเอิญยังคุณเพลง
มาคือกันนะ
มาคือกันบ่
บ่แม่นอาจอบ่
บ่
เฮ้ย
น้องเพลงยัง
อาจอ
อื้อหือ
อะตะคุย
บุญเพ็งหม้องใดคือเห็นเอื้อยมิวเจ้ามาบ่แม่นบ่เอ้าคือว่าอยู่เรือนหลังนั้นแม่นบ่หรือว่าคนละคนบ่
คนบลังคน
เออ ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
มันไปโรงเรียน
เพราะว่าอยู่สงสัยบ่าวลาวจำคนผิดซะ
มันไปโรงเรียนโหเอิญภาษาไทยโรงเรียน
คิดว่าอ่าน้องมิว
โดย
เจ้าคือบ่ไป
เด้อลูกเจ้าก็สิกินแล้ว <laughs> นั่น
จับซื่อ
น้องบุญเพ็งคือบ่ไปบนโรงเรียน แซ่บบ่น้องบุญเพ็งแบบไข่
พวกมาหาแต่หาเห็ดนั่นน่ะนักล่าเห็ด
มาแต่หาเห็ด
มาแต่เฮ็ด
นักล่าเห็ดหรือนักล่าหน่อไม้อะน่ะ
เขาเจ้า
มาปะหาเฮ็ด
เอ
เขาเจ้าได้เต็มกระเตาะผู้คนเลย
้ย
FC ว่าอยากอันเบิ่งนางบุญเพ็งเก็บเห็ดก็สั่นหาเห็ด เออ
ไปแม่นางบุญเพ็งไปหาเห็ด ให้น้องกินน้ำ
ก็ที่ชวนนางลอยไปอั่นหาเห็ดก็บ่มีผัวลูกพี่น้องเอ้ยผัวผัวก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดเฮือนแบบนี้ก็ไปบ่ได้
เด้กำลังอันลืมกำลังถามว่านางลอยจำได้บ่ชื่อผู้ใหญ่ใจดีนะ
ถามน้องลอยบปาก
กำลังถามแล้วก็ลืมไปเลย
เออ ลืมแล้วบ่ชื่อแนวใดคนที่ซื้อฝากเงินมาซื้อหัวอาหาร
ของกินให้เจ้า
ลืมแล้ว
ลืมเลย
จำเน่
เพิ่นชื่อพี่วันนี้เด้อ
พิวันนี้
โดยพี่วันนี้ เป็นคนไทย
พิวันนี้ของไทย
โดยซื้อกบกับปลาเข้ามาให้เจ้า
ปลา
กบน่ะกินเบิดแล้วบ่ที่ซื้อมาน่ะ
ยัง
ยังเนาะ
หนึ่ง
ผัวก็ไปหามาอีกแล้ว
ยังจะโต
กบเราไปหามาเนี่ยมันสิอยู่ได้เหิงอยู่เป็น
ผัวเจ้าน่ะเอาแหไปตึกเอาบ่กบน่ะ
กบบ่แล้ว
คนแม่นยังมา
คือเอาได้สะเฮ็ดแนวใดซะ
เป็นยังเอา
เป็นยังไง
คุบเอาโลดซะบ่
คบเอา
เอ้ามันคือสิฮู้แท้เฮ้ย
บ้านเราต้องใส่กระตองแล้วเนาะ
อืม
ทำบ่ใส่กระตองมันกินเด้
กบ
ง่ายบ่บ่เรา
กบตัวใหญ่เด้
ตัวใหญ่
ส่ำกันกับกบบ่าวลาวซื้อเข้ามาเลยเด้นี่
ง่าย
กบบ้านพระเจ้าใหญ่
ส่ำกันกับกบบ่าวลาวซื้อเข้ามาเด้
โด
โตน่ะบ่แม่นอันเดียวกันบ่
จักได้จักโตนะได้จักโตนะ
บ่
สี่
สี่ห้าโต
เออสี่ห้าโตก็
เออเบิ่ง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 ก่อนบ่าวลาวไม้ไว้อยู่นะตัวบ่าวลาวซื้อเข้ามานี่เด้อโอ้บ่แม่นเฮ้ยบ่แม่น
เราไปเยี่ยงอยู่เส้นน้องลอย
อยู่ห้วยพุ่น
ก็หวยเลยตัวดำไม่เมียนมีคลองนะ
เด้เขาเจ้าเอาหน่อไม้ใหญ่มาแล้วพู้นสิแกงหน่อไม้ได้กิน
ไม่สบาย
อืม
ข่อยนี่บ่
แม่นุช
บ่บ่สื่อแต่เขาบ่ปั้นได้ไหมสบาย <laughs> จงใจบ้านเรามีสิทธิ์เลือกหลาย มันบ่อึดหน่อไม้เด้ก็มันน้ำมันอย่างว่าหน่อไม้ไผ่ก็บ่ยากจะกินแต่แกงหน่อไม้ไร่หน่อไม้บงหน้าๆน่ะก็โอ้ย
น้องลอยกินอย่างเดียว
แซ่บ
แซ่บบ่น้องลอย
ผัววันตัวการมาแล้วผิดกรรมอันนี้ค่ะคือคือกะกินวะกินแล้วก็เป็นเป็นพี่จัง
บัดที่ไข่ได้กินบ่เป็น
ไข่น่ะบ่ยากก็เลยว่าผิดกรรม แม่นบ่ดังลอย
บ่อยาก
นั่นเด้ว่าแล้ว
บัดไก่ก็กินได้ฉัน
ไก่
กินได้
คือมาม่านะเพิ่นอยากเพิ่นก็ลองเบิ่งเพิ่นล่ะเพิ่นอยาก
มามาเนี่ย
กินได้ป่ะ
ลองเบิ่ง
FC น่ะเพิ่นอยากให้เจ้าเพิ่นอยากให้เจ้ากินต้มไข่
บอก
สิไปเอบำรุงอันนี้บ่นางบ่มักพี่น้องเอ้ยเอาตรงๆโลดนางบ่มัก
นำบ่มัก
บ่มักกินไข่
กิน กินไข่
ไข่ก็ซื้อเข้ามาหลายรอบแล้วเด้อค่ะบอกให้กินเพิ่นก็บ่กินมักแห้งก็คือกินกระปูดิบนั่นแหละ
เออแม่นอีหลีบ่ว่ามักกินไข่น่ะ
โดย
หรือว่ามักคนละไข่บ่
ข้อยบ่มักกินไข่
อ่าไข่อันนั้นเด้สมัครอยู่บ่
ไข่หยัง
ไข่เป็ดไข่ไก่ไข่
เว้าลาว
นางลอยเข้าใจได้บ่าวลาวว่าซั่น
แม่นบ่นางลอย
ฮ่าถึกใจ เออ
มานั่งหันหลังให้แล้วบัดนี้
หันหลังอีกแล้ว
สิกินน้ำซะบ่กินก็กินได้เฮ้ย
พูนส่งเพิ่น
ส่งนี่มันใส่เห็นใส่แต่มื้อวานนี่ส่งตัวนี้
บ่มันคือมีแต่ขี้ดินแต่บ่เตียงว่าหึ
หมาหมาขึ้นมานอนมาเหยียบขี้ดินหมานางลอยนี่แหละมันขึ้นมานี่
สงสัยกลางคืนมันมันขึ้นมานอนอยู่นี่แน่ๆเลย หาผาขาดมาไว้เสร็จเด้อนางเลย
แม่กินกับลูกก็อยากกิน
โอ้ยคือกันคักอันนี้เป็นฟ้าแฝดอะไร
ที่แม่มากินนี่สิ
ป้าโตหมอนี่สิลุกสิลุกยืนเลยกงโกกังกะขึ้นเลย บุญมี บุญมี
เพราะว่าฝ่ายผู้แขนนะหัดแขนเลยนี่
ลูกนางลอย
ลูกเท่าวิเกิลครับ
ลูกเท้าบุญโอ้ยนางนี่ดีหน่อยกว่าเฮ้ยนางจบเจือหน่อยกว่า
นั่งงาม
แล้วน่ะนางลอยนางบ่ได้งามจังซี่เลย
นางตะเหมาะตอบขาหน่อยดู
อือ
ไปเอาสิทธิ์มาใส่ไปลอยไป ใส่ซิทในบ่าวลาวเบิ่งจักเถื่อดูฮะซิทงามๆนะไปทางใดเบิด
สินคอบรามาเฮือนพุ่น
อยู่เฮือนหลังนะผู้
โดย
นอนเพลงไปเอาให้แม่
อันนี้ก็อยากเลย
ๆเปียก
สินจักพื้นอยู่นี่นะ
คนเดียว
ถือมาปืนเดียว
เออ สินงามๆกับบ่มาจะว่าหนูกัดเบิดแล้วบ่จัก
เสียเบิดแล้วบ่จัก
บ่
แต่ก็คนหลักไปเบิดแล้วบ่จักครูลอยมื้อหน้าแล้วใส่สูทคู่ให้เบิ่งเด้อ
โดย
เออ เจ้าเรามีตั้งสูตรสูตรบักหลายหนึ่งครับบ่ใส่
สินน่ะสิบพื้นสินใหม่
ใส่งามๆให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่คนที่ฝากมาให้เพิ่นก็อยากเบิ่งอยากชมเจ้าคือกัน
อืม
อันนี้เลิศฝากมาให้แล้วมีแต่เก็บไว้เก็บไว้
สมองใช่ไหม
จะน้อยปลูกเก็บไว้บ่ได้ใส่ซ้ำ
พี่ ลูก
อืม
นางวันเพ็งสินางวันวี
เว้าบ่ได้ได้เว้าพื้นนางลอย บางทีไผสิฮู้เนาะเรื่องของอนาคต เก็บไว้หลายบ่ได้ใส่ซ้ำตุยก่อนก็มีได้ เออ เจ้าอย่าคิดเด้อเอามาไป FC เพิ่นฝากมาให้แล้วมีแต่เก็บไว้เก็บไว้อย่างเดียว
แห่งเวลาเป็นให้เป็นตาย้านเนาะ
อืม มื้อหน้าแล้วมาใส่ให้บ่าวลาวเบิ่งเด้อ
อืม
บ่ว่าแต่บ่าวลาวและเจ้าของเพิ่นก็อยากเห็นคือกัน
แม่น FC เพิ่นก็อยากเบิ่งคือกันยามยามใดก็นุ่งแต่ตัวเก่าน้องลอย
เบิ่งอย่าตีงมือนะอย่าตีงเดออกมาในนี่ดูหัวปูมือเบิดสองเบื้องนี่เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดแบบนี้
เร็วนี่
เอาลง
โอเคอ่าหัวปูมือกุดกุดกุดเอามาเฮียงเฮียงๆกันดูฮะใกล้ๆกัน
น้องเพลงเด้
อ่าคือหัวงูนี่ คือแบบนี่คือหัวงู
หายากเลยเหล็กแบบนี้
หัวงูกระบานี่แหละ
หายาก
ประมาณนี้แหละ
เนาะบ่ค่อยมีใครมีอะไรเลยหัวเรื่องหัวมือแบบนี้
เพราะพอคอยคือกันและมีคือกัน
เออแบบเดียวกันบ่
โดย
เออ ได้แนวพอ
พี่น้องเจ้าได้ใช่
มีคือกัน
ไผนางลอยมาอาบน้ำอยู่ฮะ
อือฮึ
น้องเมนุษย์บ่
เออน้องแม่นุชมาแล้ว
อืม
ไปหาเห็ด
เมียนหยังฮ้อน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 ว่าซั่นไปตอกตะปูได้เฮาแล้วบ่10ดอกฮ้อนนี่ตอกได้ฮอด10ดอกแล้วบ่ตะปูน่ะฮ้องฮ้อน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 มาเลย
เฮ็ดยังบ่ฮอด10นาทีชุด
อืม
ไป
แล้วเลยนะ
อะก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อให้ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเด้อเนาะที่ว่าเพิ่นเมตตา
อย่าแล้วได้ว่าสิไปเบิ่ง
หาปูแล้ว
ซุมเจ้าหั้นแหละ
อย่าแล้ว
ซื้อหัวอาหารแล้วก็
นางน้อย แมน
กำลังว่าสิไปให้เบิ่ง
ซื้อหัวอาหารกับปลา
ก็เลย
แล้วแล้วซะบ่
ยังยังปูไป
ตอกไม้นะแล้วแหละเขาเอิ้นไม้หยังนะไม้ตรงบ่
แล้วแล้ว ไม่ตรงแล้วแล้ว
แล้วแล้ว
โด
มานั่งขอบคุณกัน
เหลือแต่สิแบกแป้นไปบ่บัดนี้หรือจั่งใดหรือสิกบไม้ก่อนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าขอบคุณผู้ใหญ่ไปแล้วไปแบกแป้นไปแล้วไปพากันไปตอกไปปูบัดนี้
นั่งนะมี่
เดี๋ยวสิไปหาน้ำเย็นมาให้กินเด้อสร้างเด้อเออ เด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อเพิ่นซื้อพี่วันนี้ฝากเงินมาซื้อหัวอาหารมาแล้วก็ปลาเข้ามาให้นางลอย
ชื่อมันนี่
โด
สุวรรณี
สุ
วันนี้
สุวรร
วรรณี
เพิ่นเป็นคนไทย
ณี
คือวันนี้
อาพากันเอามือขึ้นขอบบุญขอบคุณเพิ่น
สุวรรณี
คือวันนี้
พี่สุวรรณี
วิสุวรรณีให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี
ชวน
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้เกมนี้โทษโทษอย่าไปมานผ่านให้อย่าไปเบียดอายุมันควันยืนเด้อมันยืนมันยืนบ่าวลาวได้ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้เกมนี้โทษโทษอย่าไปมานผ่านให้อย่าไปเบียดอายุมันควันยืนไปทางใดให้ไม่เสียเหือไปทางเนื้อสวยเงินสวยทองเด้ออายุมันควันยืนมันยืนมันยืนเด้อ
สาธุ สาธุสาธุ สาธุสาธุอายุมันคนยืน สาธุสมพรปากเนาะแต่ก่อนนี่ย้อนกลับไปหาไอ้บุญเกิ่งกับครอบครัว
แม่แม่กับลูกนี่คันคันบ่เบิดมัดละเอียดบ่ ย่าดอก
กับลูกกับเต้าคือกันเนาะ
โดย
อะตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เดี๋ยวสิไปเบิ่ง
ตอนช่วงบ่
โอเคเนาะพี่น้อง
เพิ่นปูแป้น
อ้ายบุญเกิงกับสร้างเพิ่นปู
เบิ่งเมียบ่
แป้นพี่น้องเอ้ยอะสบายดีนางร้อย
สบายดี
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 คุณเพลง
สบายดี
โดย
สาว
สบายดีป้า
โดยโดย
จ้อย
ลุงจ้ะ
สบายดี
สาวล่าหมอล่า
เออ
เอาเอามาเอาไม้มาให้หมอลาบัดนี้อืมก็ตามมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ดีขอบคุญขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่เบิดสุผู้สู่คน
เลียเบิ่ง
ที่อ่าให้การ support ให้การช่วยเหลือทุกๆอย่างนั่นแหละพี่น้องเอ้ยจนให้ครอบครัว
มาเลียเบิ่งคือนักได้มันว่ะ นักได้มัน
ยันหยัง
นางร้อย
ยันนัก
ได้มีมื้อนี้เนาะ
อย่านะเจ้าบ่ได้เบิ่ง
บ่าวลาวพาเพลินก็ขออวยพรให้ผู้หลักผู้ใหญ่เบิดสุผู้สู่คน
ตาเลียเบิ่งเมาเมาอีกมันมันเมาบ่ได้
ให้อยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำให้รวย
อันนี้ไม่แหวะเฉยกัน
ไม่ใช่เอาลูกเขา
เนาะ อายุมั่นขวัญยืนพี่น้องเอ้ยเงินไหลนองทองไหลมาเนาะให้มีแต่ความสุขกายสำบายใจเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องสำบายดีสำบายดี
น้องเพ่ง